นี่ครับ
นี่แหละทีมงาน
เรามาช่วยกันตรงนี้
ศิษย์หลวงปู่เม่งโดยป๋าพรจัดให้
นี่ครับเจปานโอ้โห
จริงๆแล้วผมชอบเด็กยอดคณะนี้มากเลยนะ
ชมกันก่อนตอนนี้
อ่ะตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนี้หลวงครับ บอกเลยนะฮะ ดูเด็กข้างบน ผมไม่ห่วงหัวหน้าคณะหรอกห่วงเด็ก
ใจเย็นๆอ้าวขอบคุณ
เหมือนพี่เหมือนน้องกันอ่ะช่วยกันยืนอุดหน่อย
ช้าๆลูก
ไม่ต้องรีบนะครับ
ไม่ต้องรีบ ช้าๆครับ กลับมาเราก็ดีใจแล้ว
ไอ้คนนี้บอกไม่ต้องรีบไอ้ข้างหน้าก็บอกไวๆหน่อย ไอ้เด็กข้างบนแม่บอกปวดหัวว่ะ
โอ้โห อีกตัวเดียวลูกเหยียบหัวมัน
เหยียบหัวตัวสี่ บีบแน่นๆลูก
อีกตัวเดียว แม่
ศิษย์หลวงปู่เม่งครับขอบคุณครับเสียงปรบมือที่กำลังจะมีขึ้น
โอ้ ยืนไปลูกยืนไป โอ้โห แม่งมือเหนียวยังความหลุดเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มันร้อนอากาศมันร้อน
เมื่อกี้ตัวยอดข้างบนมองหน้าผม
ช้าๆลูก ช้าๆลูก
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆลูก อย่าไปหน้าลูกดึงไว้ลูก
ข้างหลังอย่าผลักนะครับอยู่เฉยอยู่เฉยจิกไว้ จิกไม่ต้องรีบนะครับดูเด็กด้วย
เอาปรบมือให้หน่อยเลย
เป็นกำลังใจสักนิด